โรงพยาบาล IDL ของเรานะคะ เป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางค่ะ เราไม่ได้มีบริการด้านศัลยกรรมอย่างเดียวนะคะ เรายังมีศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ
ศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับ ความหมายของโรงพยาบาล IDL ก็คือว่าเป็นแผนกที่เราให้การชะลอวัยโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ เช่นการใช้เครื่องยกกระชับต่างๆ เช่น Ulthera เป็นต้นนะครับ แล้วก็เป็นการฉีดสารเติมเต็มต่างๆ ฟิลเลอร์โบท็อกซ์ทุกอย่างที่นี่เรามีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านอย.นะครับ ตรวจสอบได้ว่าได้ของแท้แน่นอนนะครับ มี QR code ให้คนไข้ยิงนะครับ มีกล่องให้คนไข้กลับบ้านได้นะครับ นอกจากนั้นก็มีการบริการให้การ drip วิตามิน วิตามินคือสูตรที่เราคิดค้นขึ้นเอง โดยอาศัยหลักการ customization เพราะว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยต้องการวิตามินและก็ส่วนประกอบของ supplement ต่างๆเนี่ยแต่ละคนแตกต่างกันไป เพราะงั้นเราจะดูเป็นรายๆไปเพื่อให้ผลลัพธ์มันดีที่สุดนะครับ จุดเด่นคือเราพยายามใช้เครื่องมือที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นอันดับ top ของผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยกกระชับต่างๆ เลเซอร์ชนิดต่างๆ เราใช้ตัวที่เป็น original นะครับ แพทย์ทั้ง 3 คนนะฮะเป็นแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยที่มีความเชี่ยวชาญ สามารถเข้าใจปัญหาของคนไข้ได้ดีครับ
ค่ะก็โดยส่วนมากนะคะลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยอยากจะดูดีขึ้นในแบบที่เป็นตัวของตัวเองก็คือไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงไปมากนักแต่อยากจะรู้สึกว่าอ่อนเยาว์ลงค่ะความเข้าใจผิดส่วนมากของคนไข้นะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการทำหัตถการค่ะโดยที่คนไข้นะคะจะมักเข้าใจว่าการทำหัตถการเพียงแค่อย่างเดียวเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาทั้งหมดได้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วค่ะในหนึ่งคนนะคะอาจจะต้องใช้หลายๆหัตถการร่วมกันทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคปัญหาแล้วก็ความเชี่ยวชาญการประเมินของแพทย์ผู้ทำหัตถการค่ะทีมแพทย์ของทาง IDL Hospital และ IDL Clinic ทุกท่านนะคะมีความสามารถนะคะแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของเวชศาสตร์ความงามและเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะรวมทั้งได้รับการ train นะคะการใช้ผลิตภัณฑ์จากบริษัทโดยตรงทุกๆท่านทุกๆผลิตภัณฑ์ที่เรานำเข้ามาใช้ค่ะ
ปัญหาเกี่ยวกับความหย่อนคล้อยของใบหน้าครับ คนไข้อยากได้มีความกระชับของใบหน้าเพิ่มมากขึ้นครับ คนไข้คิดว่าอาจจะเข้ามาครั้งเดียวแล้วสวยเลยนะครับ คุณหมออาจจะต้องพิจารณาเป็นครั้งคราวอะครับว่าครั้งนี้คนไข้ได้ทำอะไรเพื่อจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แล้วก็นัด follow up ครับว่าแต่ละครั้งจะต้องทำหัตถการอะไรบ้างครับ
ถ้าเกิดว่ามีความกังวลเรื่องอะไรนะคะ สามารถติดต่อเราในช่องทางต่างๆได้เลย หรือว่าเข้ามาที่โรงพยาบาลนะคะ ทางเราเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาเบื้องต้น หลังจากนั้นนะคะก็จะพาไปพบหมอแต่ละแผนกที่คนไข้กังวลค่ะ หมอก็จะทำการประเมินค่ะว่าเฮ้ยคนไข้มีปัญหาเรื่องใดแบบไหนควรจะแก้แบบไหนดีนะคะ ให้คำปรึกษาแบบ personalized treatment ของแต่ละบุคคลค่ะ personalized treatment นะคะก็คือการที่แต่ละคนเนี่ยค่ะจะได้รับการรักษาที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะจะมีปัญหาที่แตกต่างกัน เช่น คนหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องโครงสร้าง คนหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อ คนหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยนะคะ เมื่อได้พบหมอเนี่ยค่ะหมอจะแก้ปัญหาให้ตรงจุด ไม่ใช่ว่า 10 คนมาเนี่ยค่ะจะรักษาเหมือนกันหมดนะคะ 10 คนมาก็คือรักษา 10 อย่างที่แตกต่างกัน
ปัจจุบันนะคะคนไข้มีความ concern เรื่องความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ เราจึงขยายมาเป็นโรงพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานเรื่องห้องผ่าตัดนะคะ เราก็มีห้องผ่าตัดที่เป็น clean room ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีวอร์ดค่ะ ถึง 10 ห้องด้วยกันนะคะ มีพยาบาลดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และมีวิสัญญีแพทย์ดูแลแบบ 1 ต่อ 1 นะคะ รับรองว่ามาที่ IDL ปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ
ศัลยแพทย์ที่นี่นะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับหรือว่า plastic surgeon ทุกคนต้องผ่านการฝึกอบรมตามกฎของแพทยสภาเป็นระยะเวลา 5 ปี เพราะฉะนั้นก็เชื่อใจได้ในเรื่องความเชี่ยวชาญครับ
เราได้มีการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Merz ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Ulthera Xeomin หรือว่า Belotero นะคะ เราก็ได้ทั้ง 3 รางวัลมาเลยค่ะ เราก็ได้รางวัลอีกรางวัลหนึ่งนะคะ เป็น Rising Star ค่ะ ซึ่งเป็นรางวัลน้องใหม่มาแรงที่มียอดขายสูงที่สุดระดับประเทศเลยค่ะ
การศัลยกรรมมีทั้งการผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่นะครับ ถ้าผ่าตัดเล็กเนี่ยโอเคอาจจะทำที่คลินิกได้ แต่หมอแนะนำว่าถ้าเป็นศัลยกรรมใหญ่ที่มีการดมยาสลบ ต้องมีการพักฟื้นนะฮะ หมอแนะนำให้ทำในโรงพยาบาลที่มีพยาบาลดูแลตลอด มี staff ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง มีห้องผ่าตัดที่ได้มาตรฐานนะครับ มีห้อง admit ให้เราสามารถที่จะนอนหลับพักผ่อนหลังการผ่าตัดได้เหมือนกับโรงพยาบาลทั่วไป เพราะว่าการผ่าตัดใหญ่เราย่อมมีความเสี่ยงมากขึ้น ทุกอย่างเราต้องเอาความปลอดภัยเป็นหลักก่อนนะครับ เพราะงั้นหมอแนะนำว่าถ้าผ่าตัดใหญ่พยายามเลือกในผ่าตัดในโรงพยาบาล หรือไม่ก็คลินิกขนาดใหญ่ที่มีห้องผ่าตัดแล้วก็มีวอร์ดเอาไว้นอนครับ